ประมาณนั้น
เออเราสามารถเลือกเกินสองสีได้ไหมคะ gradient นะคะต้องทำใน shape ที่ปิดใช่ไหมคะ
ถูกต้องหลักการเดียวกับ hash ครับ
อ๋อ โอเคค่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบลายอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้
for มันจะ ลายได้แต่ต้องเป็นลายแบบปิด
อ๋อหมายถึงถ้าลายเชื่อมกันปิดก็จะใส่ gradient หรือว่า
ถูกต้อง
hatch ได้
ใช่ครับลอง test นะครับ คราวนี้ลอง test อีกทีนึง ตอนนี้เฟรมตัวนี้
หมายถึงว่าถ้าเรากดอันเนี้ยจะเป็นทุก ทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
คือตัว gradient เนี่ยจัดว่าเป็นรูปแบบของ hash ชนิดหนึ่ง แต่ เน้นลักษณะของการ ผสมสีไล่เฉดสีนะ
ค่ะ
ผสมสีแล้วก็ไล่เฉดสี เราดูแบบนี้นะครับ ตัวนี้เองเนี่ย ตรงนี้เราจะเห็นหัวข้อของ hash อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่คือ hash จริงๆจะเห็นเป็น hash อยู่ตรงนี้
ค่ะ
นะครับ ถ้าเรามาที่หัวข้อนี้ จะเห็นคำว่า gradient
ค่ะ
นะครับ คีย์ลัดลองพิมพ์ดูก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมให้ดูแบบนี้ อันนี้คือ ส่วนใหญ่จะนิยมเอาไปใช้กับการใส่ สัญลักษณ์แทนน้ำหรือกระจก นะครับ หรือเขียนบ่อปลาคาร์ฟหรือ
ค่ะ
งาน outdoor อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือ gradient ลองพิมพ์ GD นะครับ GD อาจจะเห็นสัญลักษณ์ gradient นะครับ Enter หนึ่งครั้งครับ โอเค เราจะเห็นฟังก์ชันโผล่ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้จะมีเฉพาะใน จะเรียกว่ามีเฉพาะ ใน Mac ก็ว่าได้ นะครับ แต่เพียงแต่ว่าใน Windows เนี่ย
อืม
รูปแบบการปรากฏของฟังก์ชันตัวที่อยู่ด้านบนจะแตกต่างออกไปนะครับโอเค คลิกซ้ายหนึ่งครั้งตรงพื้นที่ที่เราอยากจะวาง คลิกไปก่อนนะครับหนึ่งครั้ง โปรแกรมจะทำการใส่
อืม
สีให้เห็นก่อน2สี ลองเลื่อนเมาส์ขึ้นไปตรงช่องสี ตอนนี้เราจะเห็นสีน้ำเงินกับสีเหลือง ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ลองกดที่สีเหลืองครับ ลองกดที่สีเหลือง เราเลือกเปลี่ยนสี เช่นผมไม่เอาสีเหลือง ผมจะใส่เป็นสีขาวแทน สมมุตินะครับ รูปแบบการใส่สีก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ทีนี้มันจะมีในเรื่องของการ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นการไล่เฉด จะมีสัญลักษณ์ลูกศรอยู่ตรงนี้ คลิกซ้ายค้างหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ จะเห็นหัวข้อ gradient อยู่เนี้ย สมมติว่าผมกดที่ gradient เหมือนเดิมนะ
ค่ะ
จะมี hash library โผล่ขึ้นมาไอสไตล์ที่เขาจำกัดไว้ ข้อดีของ Mac ในรูปแบบของการใช้งาน Gradient นะครับ คือเขาจะจัดหมวดหมู่ นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ 9 สไตล์ สมมติว่าผมเลื่อนมองมาที่สไตล์นี้
ค่ะ
นะครับ สไตล์นี้ อันนี้เป็นการเลือกว่าเราจะใช้ การไล่เฉดสีตามสไตล์ไหน อย่างเช่นเป็นตัวนี้ อย่างเช่นตัวนี้จะเห็นเมื่อเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง จะเห็นรูปแบบฝั่งทางด้านซ้ายมือเนี่ย ก็คือจุดที่เราเลือกเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปตามสไตล์ที่เราเลือก คุณมิวลอง
ค่ะ
กดดูทีละตัวนะครับ นะครับ ใช่ครับ ประมาณนั้น
เออเราสามารถเลือกเกินสองสีได้ไหมคะ
เลือกเกิน2สีได้ ลอง test ดูเลยครับ แต่ไม่ใช่หมายถึงว่าเลือกเกิน2สี มันมีให้เลือก2สี แต่ว่าสีที่เลือกเนี่ยอาจจะเป็นสีน้ำเงิน สีเขียวอะไรเงี้ย แต่สีขาว
อ๋อ
เนี่ยเสมือนกับ มันไม่ได้ลงสีอะนะ สีขาวจริงๆก็เสมือนกับมันไม่ได้ลงสี
ค่ะอ๋อแต่หมายถึงว่าจะไล่สีได้แค่สองสีไม่สามารถเพิ่มเป็นสามสีได้
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอ๋อโอเคค่ะ
โอเค อันนี้ก็คือ gradient นะครับ เมื่อทุกอย่างโอเค
ค่ะ
เรากด enter หนึ่งครั้ง ครับผม อันนี้ก็จบนะครับ
ก็เสร็จสิ้น
ถ้าเราเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ตัว gradient หรือช่อง gradient ที่เราเพิ่งลงไปนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง
ค่ะ
นะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ฟังก์ชันก็จะกลับขึ้นมาให้เลือกใหม่อีกทีนึง
อันนี้คือ
นะ
อ๋อไว้เลื่อน
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็น
การเรียนนะคะต้องทำใน shape ที่ปิดใช่ไหมคะ
ถูกต้องหลักการเดียวกับ hash ครับ
อ๋อ โอเคค่ะคือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นแบบลายอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้
for มันจะ ลายได้แต่ต้องเป็นลายแบบปิด
อ๋อหมายถึงถ้าลายเชื่อมกันปิดก็จะใส่ gradient หรือว่า
ถูกต้อง
hatch ได้
ใช่ครับ
อ๋อโอเค
ใช่ครับ หมายถึงว่าเส้นมันปิดโดยที่ไม่ได้มีช่องว่างให้ gradient โผล่ออกไปข้างนอก มันจะไม่ error
ค่ะ ค่ะอ๋อโอเคค่ะ
ครับผม โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราดูหัวข้อถัดไปนะครับ นี่ก็ปิดออกไป
ค่ะ
Boundary นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เน้นเกี่ยวกับการใช้งานแบบ ค่อนข้างเร็วนะครับ Boundary นะครับ อันนี้ก็เป็นจริงๆเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
คือด้วยตัวของเขาเองนะครับคุณสมบัติของตัว Boundary เนี่ย มันจะสร้างเป็น polyline นะครับรอบพื้นที่นั้นๆ
ค่ะ
ทีนี้การสร้าง polyline รอบพื้นที่นั้นๆนะครับ มันก็จะง่ายในกรณีที่เราอยากจะหา จุดเว้าจุดแหว่งยกตัวอย่างเช่น เราดูแบบนี้ผมตั้งโจทย์ขึ้นมา ผมอยากจะหาพื้นที่ของห้องนี้ เพื่อจะเอาข้อมูลนี้ ไป
ค่ะ
สั่งกระเบื้องมาปูโจทย์แบบนี้ วิธีง่ายๆนะครับ
ค่ะ
โดยปกติ เราจะเก็บส่วนของตัวที่ไม่เกี่ยวข้องไว้ก่อน แต่ถ้าผมต้องการเก็บประตู
ค่ะ
ผมคลิกที่ตรงนี้ เลือก Hide
ค่ะโอเค
ผมต้องการเก็บประตูนะครับ ผมเลือก Hide ผมเก็บที่นี่
ค่ะ
เก็บที่นี่ คลิกขวา Hide ตัวนั้นจะถูกเก็บ
ค่ะ
ทีนี้ผมจะจำลองสร้างเส้นปิด โดยคลิกคำสั่ง Line หรือ L Enter เนี่ยนะครับ ปิดที่มุมนี้ แท็กตรงนี้ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง ลากมาลงมา คลิกซ้ายหนึ่งครั้งตรงนี้ กด Escape ออกไป
ค่ะ
จะเห็นว่าห้องตรงนี้ผมมีมุมปิด ผมต้องการให้โปรแกรมมันคำนวณเคลียร์ใน พื้นที่ภายในเราเรียกว่าเป็นเคลียร์ในเนี่ยของตัวพื้นที่เนี่ยให้เห็นให้มันเว้าบากหลบตรงเสาให้ด้วย
ค่ะ
ตรงเสาให้ด้วยนิดๆหน่อยๆนี่นะครับ
อืม
สร้างพื้นที่ออกมานะครับ
ค่ะ
ไปดูกันก่อน ก่อนอื่น นะครับ ผมจะใช้คำสั่ง boundary พิมพ์ B O นะฮะ ตัวย่อ B O Enter หนึ่งครั้ง
ค่ะ
โปรแกรมจะบอกก่อนเลยว่ามันจะสร้างเส้นเป็น polyline นะ ในรูปแบบนี้เราโอเคไหมเรากดโอเคไป นะครับ มันจะมีให้เลือก polyline กับ
ค่ะ
region แต่ส่วนใหญ่เราเลือกเป็น polyline นะครับ
ค่ะ
เรากดโอเคไปแล้วคลิกตรงกลางห้องครับ โอเค จะสังเกตว่ามันจำลองสร้างเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นเลย
อืม
เรา enter ไปครับ
ค่ะ
enter ไปเพื่อยอมรับค่า เราลองเลื่อนเมาส์ไปตรงเส้นที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ หรือตรงขอบของเส้นที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับ แล้วเราคลิกไปที่เส้น
ค่ะ
นี่นะครับ เมื่อเราคลิกไปที่เส้นเสร็จปุ๊บ จะเห็นว่ารูปแบบมันจะออกมาเป็นแบบนี้ นั่นหมายถึงว่ามันต่อเส้นให้เรา
ค่ะ
คือมันไปสร้างเส้นแล้วก็ต่อให้ เพื่อที่เรา
คือมันค่ะ
ครับผมเชิญฮะ
มันต่อเส้นเดิมใช่ไหมคะมันไม่ได้สร้าง shape ใหม่ทับลงไป
สร้างใหม่ครับ เรียกว่าสร้างใหม่แต่ว่าสร้างใหม่ของแนวแต่ละเส้นคือ
อ๋อสร้างใหม่ ค่ะ
polyline ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ นะครับหรือมันอาจจะใช้ลายสร้างขึ้นมาใหม่
ค่ะ
แต่มันก็ต่อเส้นเข้าไปในระบบ
ค่ะ
เราจะเห็นจุด ในกรณีต่อ คือถ้าเป็น polyline จริง ถ้าเป็นเส้นที่ไม่ได้ต่อกันมันก็จะเหมือนกับไอจุดพวกนี้นะฮะ จุดต่างๆเหล่านี้ดังนั้นโปรแกรมมันจำลองสร้างเส้น
อ๋อ
polyline แล้วก็ต่อกันเข้ามาปุ๊บปุ๊บเรียกว่าเป็นเส้นแบบปิด นะครับ
ค่ะ
เพื่อที่ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนมองมาที่ปุ่ม property ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็จะมี
จะมี
ตรง area ใช่ไหมคะ
area โผล่ขึ้นมาเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะรายงานให้เห็นเลยว่า
ค่ะ
ห้องนี้ใช้ 13.450 ตารางเมตร ความหมายก็คือถ้าคุณทราบตารางเมตรของตรงนี้เราก็สั่งกระเบื้องมาปูได้เลย โดยเราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อเคลียร์ในของพื้นที่ตัวนี้เป็นแบบนี้
ค่ะเราก็นำไปหา
นะครับ
กระเบื้องได้
ถูกต้องนะครับ ประมาณนี้แล้วยังมีผลกับ
ค่ะ
น้องๆบางคนที่เข้าไปทำงานในกรมที่ดินบางกรณีนะครับ เราไปหาเคลียร์ในของพื้นที่ของคอนโด การออกอช
ค่ะ
5หรือการไปออกเอกสารของคอนโดเนี่ยก็บางครั้งจำเป็นจะต้องเข้าไปหาพื้นที่แบบเร็วๆว่าคอนโดมิเนียมตัวนี้ ตามที่ยื่นนะครับ มีพื้นที่ ใช้สอยเท่าไหร่ แล้วกรมที่ดินไปตรวจสอบ ตรงไหมก็จะใช้หลักการนี้ในการตรวจสอบได้ง่ายขึ้น นะครับมันสามารถเอาไปใช้งานในหลาย
ค่ะ
ๆ กรณีนะครับ boundary นะครับผมอันนี้ สมมติว่าเมื่อ จบกระบวนการตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะลบเส้นนี้ออกไป เพราะถ้าไม่ลบเส้นนี้ออกไป มันก็จะกลายเป็นเส้นที่ทับซ้อนเข้าไปอยู่ในชิ้นงานจริง ๆ นะครับ โดยกด
ค่ะ
delete ไปได้เลย นะครับเมื่อกด delete ไปนะครับ
อ๋อ
เราก็จะลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องเหมือนเดิม แล้วก็เลื่อนเมาส์กลับมากดที่ isolate แล้วเลือก end เพื่อให้แบบของเขากลับมานะครับอันนี้ก็จะเป็น
ค่ะ
รูปแบบการใช้ BO boundary สัญลักษณ์ อันนี้ไปที่เมนู draw นะครับ คือโดยปกติเนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
boundary นะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่ามันจะอยู่ในส่วนของเมนูบาร์ก็คือตัวนี้นะที่เลือกใช้ได้นะครับ boundary นะฮะหรือสัญลักษณ์ที่อยู่ตรงไอคอน
ค่ะ
ก็คือตัวนี้ นะครับ มันจะคล้ายๆกับ region นะ อันนี้คือ region ไม่ใช่สิ อันนี้คือ whip out อันนี้คือ region นะครับ จะอยู่ตรงแถบ hatch จะอยู่ภายใน channel ตรงนี้ เฉพาะของ
ค่ะ
Mac นะที่เขาจัดรูปแบบแบบนี้ นะฝั่ง Windows ไม่ได้จัดรูปแบบแบบนี้นะครับ
ค่ะ
โอเค
ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อกี้เราลบประตูไปแล้วแต่ว่าเราไม่ได้สร้างลายตรงเนี้ยค่ะเรายังจะสามารถใช้คำสั่ง boundary ได้ไหมคะ
ใช้ boundary ได้ แต่ boundary จะทำงานหนักมากขึ้น โดยที่ออกมาจากประตู แล้วก็มาหาพื้นที่
อ๋อมันก็จะบวก
พวกนี้แล้วก็บวกเข้าไป เราจะไม่ได้เป็นพื้นที่ของห้องนั้นๆ
ค่ะ
โดยตรง
อ่าโอเค
แต่อาจจะได้พื้นที่ A พื้นที่ B พื้นที่อะไรต่างๆเข้ามาเพิ่มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความหมายเดียวกันก็คือสร้างเส้นปิด
อ๋อก็คือ อ๋อก็คือสมมติว่าถ้าอยากหาห้องนี้บวกกับห้องนี้ด้วยเราก็ปิดตั้งแต่ตรงอย่างนี้
ถูกต้อง คือถ้าอยากหาห้องนี้
อืม
ถ้าอยากจะหาห้องนี้บวกกับห้องใหญ่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เปิดประตูของห้องนี้ นะครับเราก็สร้างมุมปิดของห้องอื่นๆแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ปิด ค่ะ
โปรแกรมก็จะทำการหาห้องนี้ให้
ค่ะ
อย่าลืมว่าความหมายของเคลียร์ใน
โอเค ค่ะ
คือเราต้องการพื้นที่เคลียร์ในของห้องจริงๆ จุดไหนที่ไม่เกี่ยวข้องอาจจะปิดไปได้ก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อย่าลืมเช็ค
โอเคค่ะ
โดยปกติการใช้ boundary เข้ามา มันจะการันตีว่าเส้นที่คุณวางเป็นเส้นแบบปิด
ค่ะ
ในทิศทางหรือในความหมายเดียวกันกับคำสั่ง hatch หรือ gradient ถ้าลองใช้ hatch แล้วมันขึ้น error ก็แสดงว่ารอยมันมีรอยต่อระหว่างชิ้นงานนั้น เราอาจจะเลือกใช้
อืม
boundary เข้าไปสร้างเส้นรอบให้ก่อนนะครับ
แล้วค่อยแฮช
สร้างเส้นรอบให้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
โอเค ไปดู Wipe out Wipe out เราเรียกว่าเป็นการสร้างเส้นบดบังนะครับ หรือสร้างพื้น หรือว่าชิ้นงานในกรณีที่ต้องการจะเอาไปบดบังเขา Wipe out นะครับ มีการใช้งานอยู่ 2 กรณี 1 ก็คือแบบง่าย 2 ก็คือการสร้าง polyline เข้ามาช่วย เราจะเห็นนะครับ ตอนนี้ผมเลื่อนมองมาที่ตรงนี้ มาที่ตัวงาน
ค่ะ
ไฟล์งาน 2 ตัวนี้นะชิ้นงาน 2 ตัวนี้เหมือนกัน เพียงแต่ว่าตัวนี้เขาสร้างเส้นบดบังไว้ คุณมิวลองเลื่อนเมาส์ไปคลิกตรงเส้นที่มันโชว์ขึ้นมา คลิกซ้ายหนึ่งครั้งครับ กด delete ครับ นะครับเห็นไหมฮะ
อืม
เขาสร้างเส้นขอบไว้ ดังนั้นเส้นขอบนี้เสมือนกับเป็นม่านบัง ไม่ให้คนอื่นมองเห็น ลองเลื่อนไปที่ว่างอีกทีนึงครับ คลิกครับ delete ครับ เห็นไหมฮะ นะครับ โอเค
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือการสร้างเส้นบดบัง อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ในส่วนของตัว Wipe out Wipe out เนี่ย เงื่อนไขของเขานะครับ มันจะต้องพิมพ์ตาม เรียกว่าเป็น คือคีย์ลัดเองเนี่ยก็ไม่ได้เชิงว่าเป็นคีย์ลัดซะทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่ามันต้องพิมพ์ยาวอยู่นิดนึงนะเราดูแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ผมให้ดูตรงนี้นิดนึง Wipe out นะเมนู draw นี่คือ Wipe out นะครับ นี่นะฮะ Wipe out หรือสัญลักษณ์ก็คือตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้ในกรณีของการพิมพ์คีย์ลัดก็เริ่มต้นด้วย W ทีละตัวก่อนนะครับ W I P โอเค W I P คือ W I P เนี่ยนะครับก็คือตรงนี้ก่อนนะครับ เราจำแค่ 3 ถ้ามันมี 3 ตัวหลักแล้วคือ3ตัวหน้าแล้วขึ้นมาก็จำแค่ตรงนั้น อันเนี้ยคือถ้าขึ้นเป็นอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเลือกที่ Wipe out ก่อน คือมันไม่ได้ไปขึ้นเป็น Wipe out โดยตรง เลื่อนเมาส์ลงมากดตรง Wipe out นะครับ
ค่ะ
หรือถ้าเราพิมพ์ L enter ถ้ามันเป็นค่าตรงๆ อันนี้คือ enter ได้เลยนะครับ โอเค
ค่ะ
เมื่อขึ้น Wipe out ขึ้นมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมให้ดูตรงนี้ สังเกต command line ด้านล่าง มันจะมีฟังก์ชันชื่อว่า
ค่ะ
frame polyline เห็นไหม มี frame กับ
ค่ะ
polyline นะครับ กรณีนี้เราจะสร้าง Wipe out เองโดยตรง กรณีสร้าง Wipe out เองโดยตรง ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวผมดูแบบนี้นะ ผมเลื่อนเมาส์มาที่ประมาณนี้นะครับ ที่ประมาณชิ้นงาน แตะไปที่มุมนี้อ่ะ คุณมิวคลิกครับ
ค่ะคลิก
แล้วลากไปทางซ้ายมือขวามือครับโทษที มุมขวามือคือตรงนี้นะครับ นี่นะ
อ๋อ ค่ะ
คลิกครับ เลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่าง ข้างล่างครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงขยับมาก่อน โอเค ครับ ครับ คลิกขวา
ค่ะ
คลิกขวานะครับ
คลิกขวา
Enter
โอ้ย
โอเค มันจะเหมือนกับสร้างเส้นบดบังไปตามแนวเส้นนั้น
อ่า ค่ะ
นะครับ โอเค อันนี้ก็คือกรณีเอาไปแท็กไว้ตามเส้น นะครับ วิธีลบก็เลื่อนเมาส์กลับไปที่
ค่ะ
ชิ้นงาน คลิกครับ กด delete โอเค
ค่ะ
มาดูวิธีที่ 2 สร้าง polyline ขึ้นมาช่วย แล้วค่อย ให้เขากลายเป็น whip out กรณีนี้จะคล้ายคลึงกับในฝั่งของ Windows วิธีการนะครับ
ค่ะ
ผมเลือกใช้ อันนี้ผมทำให้ดูนะ ผมเลือกใช้ rectangle นี่นะครับ ผมก็กะกะนะครับ ซูมเข้ามาประมาณนี้ ผมคลิกแบบนี้นะ ด้วยโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยงานที่ออกมานะครับ งานที่ออกมาเนี่ยก็จะกลายเป็น เส้นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้ดูใหม่นะครับ VIP พิมพ์เลยครับ กดที่ whip out โอเค ไปที่หัวข้อนะครับ polyline หรือว่าพิมพ์ p enter ครับ p enter ครับผมคำว่าผมเลือกฟังก์ชัน polyline ผมก็จะใช้เฟรมที่เป็น polyline เข้ามาช่วย ผมกดไปที่ เฟรมถูกต้องครับ คลิกครับ กดปุ่ม yes ครับ
ค่ะ
ตัวเฟรมที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่จะกลายเป็น whip out แทน
แล้วถ้าเราไม่สร้างเฟรมได้ไหมคะ
ไม่สร้างเฟรมไม่ได้ ถ้าไม่สร้างเฟรมก็คือต้องเลือกคลิกเอาไง
<laughs>
ต้องคลิกไปตาม
อ๋อเพราะตรงนี้มันไม่ใช่ สี่เหลี่ยม
ถูกต้อง นะครับ การสร้าง polyline ก็คือการกำหนดว่า
ค่ะ
เอ้ย คุณเปลี่ยนจาก step แรกเนี่ยมาใช้ฟังก์ชันตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็น polyline ได้เลย
ค่ะ
นะครับทีนี้ดูต่อนะครับ
ค่ะ
ลองพิมพ์แป๊บหนึ่งฮะอย่าเพิ่งเอาออกอย่าเพิ่งเอาออกเนาะ
ค่ะ
โอเค
พิมพ์ค่ะ
กรณีอีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถให้เขาโชว์เฟรมเรียกว่าโชว์เฟรมนะครับ พิมพ์ P W I P ใหม่ whip out นั่นแหละนะครับ กดไปที่ whip out นะครับ โอเค เราพิมพ์ F F frame นะ F enter ครับ โปรแกรมจะมีกรณีให้เลือกก็คือจะสั่งเปิดเฟรมไหม หรือจะสั่งปิดเฟรมไว้ก่อน เราขอสั่งเปิดเฟรมครับ กด on เฟรมที่ถูกสร้างเป็น
ค่ะ
polyline จะโชว์เสมอ ลอง test นะครับ คราวนี้ลอง test อีกทีนึง ตอนนี้เฟรมตัวนี้
หมายถึงว่าถ้าเรากดอันเนี้ยจะเป็นทุกตัวเลยใช่ไหมคะในไฟล์
ถูกต้อง ถูกต้องครับ เฟรมจะโชว์ขึ้นมาเพื่อให้เห็นว่าอันนี้
ค่ะ จะเปิดทุกอัน
เฟรมตัวนี้คือตัวที่ถูกตั้งขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ลองสร้างเฟรมใหม่ขึ้นมาก็ได้ครับ ลอง test ดู test นะ อันนี้ก็ลองสร้างสี่เหลี่ยมคลุมก่อนครับ ขอสร้างสี่เหลี่ยมก่อนนะ
ค่ะ
ครับ RE ก็ได้ rectangle นะครับ อันนี้เป็นไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น region
ค่ะ อ๋อ
REC
R E
C ครับ ตัว C
C
ครับผม Enter ครับ โอเค ลองคุมไว้นะครับ ประมาณนั้น ครับผม โอเคแล้วไปที่
ค่ะ
wipe out W I P E โอเค กดเลยครับ แล้วกด แล้วอย่าเพิ่งนะครับ ขอพิมพ์ P Enter
O E
P Enter เพื่อเลือก polyline เลือกครับ แล้วก็กด yes ครับ เห็นไหม เฟรมจะยังไม่หายนะครับ เฟรมจะยังไม่หายจนกว่าเราจะสั่ง ถ้าเรากด space bar มันจะเรียกใช้คำสั่ง wipe out ขึ้นมาใหม่ ลองกด space bar นะครับ จากนั้นพิมพ์ F ใหม่อีกหนึ่งครั้ง enter ครับ แล้วค่อยกด off อันนี้ก็จะเป็นการสั่งปิดเฟรมนะครับ
ค่ะ
ก็คือไม่ให้เห็นเฟรมขึ้นมานะ
ค่ะ
ก็ลองดูว่าเราชอบเรา
ค่ะ
happy กับขั้นตอนไหนนะครับ
ค่ะ อันนี้ส่วนใหญ่เอาไว้ใช้ทำอะไรอะคะ
เขาสร้างเส้นบดบังในกรณีที่ต้องการไม่ต้องการให้เห็นชิ้นงานนะครับ หรือในกรณีที่มีการเขียนงานหลังคา งานหลังคาในระดับ Advanced เนี่ย มันจะมีการเขียนจันทัน มีการเขียนในเรื่องของแป มีการเขียนในเรื่องของพวกโครงสร้างอื่นๆ งานหลังคามันจะพาดกันเป็นส่วนๆ ทีนี้ตามความหมายคือถ้าชิ้นงานไหนนะครับ
ค่ะ
มันอยู่ด้านบน งานที่อยู่ข้างล่างจะต้องมองไม่เห็น ก็มีการเลือกใช้
ค่ะ
Wipe Out เข้าไปเขียนทับจุดงานนั้นๆด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของการเอาไปเขียนพวกชิ้นงาน Dynamic Box Dynamic Box ก็จะเป็นชิ้นงานที่สามารถปรับอัตโนมัตินะ พวกนี้ก็จะเป็นการเอาไปเลือกเขียนผนังแบบ Dynamic Box นะครับ เป็นแบบอันนี้พวกนี้จะอยู่ในหลักสูตรพวก Advanced หรือว่าพวกเจาะในการใช้งานแต่ละคำสั่งลงไปนะครับ แต่โดยหน้าที่ของเขาก็คือสร้างเส้นบดบังเฉยๆ
ค่ะ
ถ้าเลื่อนเมาส์ไปคลิกเขาก็จะออก
ค่ะ แล้วถ้าอันวิธีอันเนี้ยค่ะมันต่างกับอย่างนี้ไหมคะ อันที่ hide object
ต่างกันครับผม ต่างกัน ตัว Hide Object เนี่ย ฟังก์ชันของเขา เขาจะเก็บงานออกไปจากหน้าจอ
ค่ะ
เสมือนไม่มีในหน้าจอ
ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนของไอตัว
ค่ะ
Wipe out เนี่ยแค่สร้างเส้นไปบังเฉย
อ่าคือยังมีอยู่แต่ว่าอันนี้บาง
ๆยังมีงานอยู่ใช่ครับเราจะเห็นไหมเราจะเห็นงานอยู่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราเลื่อนเมาส์ไปลบชิ้นงานชิ้นงานก็ถูกลบนะ
ค่ะ อ๋อโอเค
แต่ในส่วนของ hide ก็คือเก็บชิ้นงานให้หายออกไปก่อน
ค่ะโอเคค่ะ
ครับผมประมาณนี้เนาะอันนี้คือ Wipe out นะครับ
ค่ะ